ดิออนคูอ่าครับเห็นเพื่อนวิ่งแล้ววางมาแม่นเลยเกี่ยวสวยด้วยซาซาลักไหลมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตุงตาข่ายไปเลยครับบอลแสกหน้าเข้าไปครับหนึ่งต่อศูนย์ครับกิเยเม่บิสโซรี ย้อนคืนกลับมา ได้เปิดพุ่งๆเข้ามาแล้วโป่งโลกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับสุภชัยใจเด็ด ธีรทรเปิดมาบอลแล้ว เข้าประตูไปครับโอ้โห นี่ครับลูกสูตรของบุรีรัมย์ครับพวกเขาทำได้บ่อยครั้งครับโกรันคาลซิชครับคริสปิมก็ทำทางขึ้นไป จะหยอดมาถึงสุภชัยเอาบอลลงสวยสุภชัยยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สวยจริงๆครับเฉียบคมครับสุภชัยใจเด็ดครับสี่ต่อหนึ่งไปเลยครับ
นาที แปดสิบห้า แล้วครับโอ้โหแล้วเป็นประตูที่ สิบหก ของสุภชัยครับในไทยลีกฤดูกาลนี้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ